สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับครูน้อยคนเมืองด่าน เช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube ครัวครูน้อยกระทะแตกนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเก็บ ลูก เชอรี่นะครับ ลูกเชอรี่ผลไม้ที่มีสีแดงสด สวยงาม ลูกเชอรี่นี่เองนะครับเพื่อนๆ ไปกันเลยครับ ครับเพื่อนๆครับวันนี้ เลิกงานแล้วนะครับ ยามเย็น พาเพื่อนเข้าสวนหลังบ้านนะครับ นี่มาดูเชอรี่กัน สดๆเลยนะครับ จากต้นเลย สุก ลูกใหญ่ด้วยนี่นะครับเชอรี่ สุดยอดเลยนะครับ นี่ นี่แหละครับ ดกจริง ๆครับ เนี่ยครับ ให้ดูสดๆกันเลยครับ นี่แหละครับ เชอรี่ ดกจริง ๆ ครับ ดกมากดกมาก นี่ครับ ให้ดูเห็นๆเลยครับ นี่แหละครับ นี่ครับดกมากเลยครับดกดกดกจริง ๆ ครับ ปีนี้ นี่ครับให้ดูใกล้ๆเลยครับ นี่แหละครับใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยครับ ดกมากดกมากดกจริง ๆ ดกจริง ๆ นี่แหละครับ เต็มๆนะครับเต็มๆเลย ตรงไหนก็เต็มไปหมดเลย แดงเต็มต้นเลยนะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆเห็นนะครับ เดี๋ยว กินเลยนะครับ กินสดๆให้ดูเลยนะครับ กินที่ต้นเลยนี่นะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ เรากินให้ดูเลยนะครับ กินให้ดูเลยนะครับ อือหือ อือหือ สุดยอดครับ สุดยอด นี่ครับเพื่อนๆครับ เต็มต้นเลย กินให้ดูครับ กินให้ดูครับ ครับพาเพื่อนมา กินเชอรี่สดๆจากต้นเลยนะครับ นี่นะครับ อ่ะกล้องอาจจะส่ายหน่อยนึง เพื่อนครับนี่ครับ เต็มเลยครับ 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 เต็มเลย กินให้ดูครับ อือหือ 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 สุดยอดมากเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว เชอรี่สดๆ โอ้โหนะครับ ประมาณ 3-4 กิโล ครับหนักมาก สวยงามมากเลยนะครับ ให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกเชอรี่สดๆเลย ครับ สีแดงสุก สวยงามมากเลยนะครับ หวานเจี๊ยบนี่นะครับนี่ครับ เชอรี่สดนะครับ เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ จากบ้านครูน้อยเองในสวนหลังบ้านนะครับเพื่อนๆครับ เชอรี่สดนะครับ